สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 27 มิถุนายน ปี 66 คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 3 กับ 6 70 71 72 73 75 76 79 เนาะเอาทางนี้มาใส่ด้วยเด้อ 01 02 03 05 06 07 08 09 เนาะ หรือจับคู่ก็ 7007 3663 0660 6776 เนาะ 3003 เนาะ ง่ายๆสั้นๆเนาะใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ ต่อไปบ่าย 2 กับ 5 3 กับ 6 30 33 35 36 37 39 50 52 53 56 59 563 236 360 351 จับคู่ก็ 2552 3663 5335 6556 นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็ลุ้นเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ